แค่คำว่าเพื่อนสวัสดีครับ สังเกตฉันเมื่อวันไหว ที่มันยิ่งห้ามยิ่งคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหวแค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉันว่าไม่ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนแต่สบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่นก็กลัวจะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเราได้คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันเธออย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ สบตาทุกครั้งก็ใจสั่นก็กลัวจะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเราได้คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันเธออย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ขอเสียงหน่อยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนิตยสารขอเคลียร์นะครับ วันนี้ผมนนทนนท์ครับ สวัสดีครับ ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเราได้คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันเธอ คงต้องเงียบไป เก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป จะไม่พูดอะไรสักคำถ้าต้องเสียเธอ ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนนทนนท์จากไอแอมนะครับ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในงานเปิดตัวนิตยสารขอเคลียร์นะครับก็ขอให้นิตยสารขอเคลียร์นะครับ ขอให้พี่ๆทีมงานนะครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ยอดจำหน่ายนิตยสารนะครับขอให้เป็นนิตยสารที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับฝากไปด้วยครับขอบคุณมากครับ